หลังจากที่เราทำความรู้จักกับ ไอ ซี แต่ละตัวไปแล้วนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วพวกมันไปอยู่ตรงไหนในคอมพิวเตอร์ คำตอบคือพวกมันทำหน้าที่เป็นสะพานนะครับ ระหว่าง CPU และ Memory นั่นเองครับ เริ่มกันที่ CPU นะครับ Central Processing Unit นะครับ เปรียบเสมือนมันสมองที่คอยคิดและตัดสินใจ ภายในจะมี ALU นะครับ หรือว่า Arithmetic Logic Unit นะครับ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เช่นบวกลบ และตรรกศาสตร์เช่น and or not และก็มี Control Unit นะครับ เป็นส่วนที่คอยอควบคุม แล้วก็ถอดรหัสคำสั่งต่างๆ และประสานงานกับอุปกรณ์อื่นๆ และที่สำคัญก็คือ Register ครับ ซึ่งก็คือพวก ไอ ซี เจ็ดสี่ แอล เอส ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ มันทำหน้าที่เก็บข้อมูลที่ CPU กำลังประมวลผลอยู่แบบวินาทีต่อวินาที เพื่อให้การทำงานรวดเร็วที่สุดครับ ถัดมาก็คือ Memory นะครับ หรือหน่วยความจำนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ ก็คือ RAM Random Access Memory นะครับ ข้อมูลจะหายไปนะครับ เมื่อไม่มีไฟเลี้ยง ใช้สำหรับพักข้อมูล CPU กำลังใช้งานอยู่ และ ROM Read Only Memory นะครับ หน่วยความจำถาวร ข้อมูลจะไม่หายเมื่อไฟดับ ใช้เก็บโปรแกรมเริ่มต้นของระบบนะครับ ต่อไปก็คือการระบุตำแหน่งนะครับ หรือ addressing นะครับ ลองจินตนาการว่า Memory ก็คือตู้เอกสารขนาดใหญ่ที่มีลิ้นชักเป็นหมื่นๆช่องนะครับ เวลา CPU ต้องการข้อมูลชิ้นไหน มันก็ต้องระบุที่อยู่หรือ address ไปที่ตรงนี้นะครับ และตรงนี้เองที่ เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งสามแปด หรือ เจ็ดสี่ แอล เอส หนึ่งสามเก้า เข้ามีเข้ามามีบทบาทในการช่วยถอดรหัสเพื่อเลือกลิ้นชักที่ถูกต้องออกมานั่นเอง คำถามต่อมานะครับ ก็คือข้อมูลวิ่งไปมาได้ยังไงนะครับ คำตอบก็คือระบบ Bus System นะครับ ข้อมูลจะวิ่งบน Data Bus โดยมีพี่ใหญ่อย่าง เจ็ดสี่ แอล เอส สองสี่ห้า คอยควบคุมทิศทางเพื่อไม่ให้ข้อมูลวิ่งสวนกันนะครับ และมี เจ็ดสี่ แอล เอส สองสี่สี่ นะครับ คอยช่วยขยายสัญญาณให้แรงพอที่จะวิ่งไปถึงปลายทางนะครับ ทุกอย่างทำงานประสานกันเป็นจังหวะตามสัญญาณนาฬิกาหรือ clock ครับ